สวัสดีครับเข้าสู่รายการ Star Game Channel นะครับกับโปรเจกต์เกม EOS นะฮะ ชื่อเติมผมลืมไปแล้วนะฮะ ซึ่ง เกมนี้เพิ่งเปิด closed beta มาได้แล้วอย่างต่ำ3วันนะฮะ คือไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ นี่เป็น closed beta รอบที่ 3 ซึ่งมันจะเปิดให้ 3 วัน ซึ่งถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปนี้มันอาจจะปิดไปแล้วนะฮะ ก็ สายตอนนี้ก็อยู่ผมอยู่ในหน้าสร้างตัวละครนะฮะ ซึ่งเท่าที่คุณเห็นนะมันมีอยู่ 5 อาชีพนะฮะ อาชีพแรกผมเรียกห้วนๆเลยกันนะ ดาบใหญ่นะเพราะดาบใหญ่นะฮะ กับที่2 Assassin นะฮะ โอเคนะฮะ มีดาบคู่2อัน อันนี้น่าจะเป็นคาถา คาถาใช้เป็นมนต์ สายธรรมชาตินะฮะอารมณ์ประมาณว่าเหมือนหมอนะเซ็กซี่ไปเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นสายถูกใจโลลิคอนหลายๆคนเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็นะฮะแต่ผมลองเล่นสายนี้ละ มันจะเน้นการโจมตีเดี๋ยวไม่ใส่อะไรเลยเหรอ ไม่ใช่มันจะเน้นการโจมตีเป็นหลักนะฮะ ก็โจมตีแรงว่าเล่นเลยนะฮะ แต่การไล่คาถานี่จะนานมาก ถ้าเกิดเล่นเป็นสายโจมตีหลักๆจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นสายธนูนะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นพอดู แต่ชุดนี่มันชุดแต่งงานมากเลยนะ เราจะมาสร้างตัวละครแล้วกัน นะครับ ผมจะลองเล่นเป็นธนูแล้วกันนะ เพราะว่าอาชีพพวกอาชีพนี้คุณก็ไปลองเล่นเอาเองแล้วกัน ถ้าเกิดเขาเปิดจริงๆมานะฮะ ต่อไป นะครับ เข้าสู่หน้าแรกนะครับ เป็นหน้าสร้างตัวละครนะฮะ ซึ่งชุด พวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่า เพราะว่าผมเล่นไปนานๆผมก็ยังจะไม่ได้ชุดพวกนี้เลยนะ จริงๆ ผมเล่นไปนานๆผมยังไม่ได้ชุดพวกนี้เลย สมมติว่า โอ้โห โป๊ะจุกเบย สมมติว่าผมอยากจะได้ชุดนี้นะฮะ ก็ เลือกตามใจชอบนะฮะว่าจะให้ใส่อะไรบ้าง นี่นี่นั่นซะ มีว่ามีหูแมวด้วย หมวกจะสลับทำไมวะ โอ้ มีหมวกอย่างนี้ด้วย เท่ดีแบบนี้นะ ทรงผม เดี๋ยว มีธนู ออปชั่นเสริม โอ้ ถามจริงเถอะ อลังการข้างหลังอะข้างหลังติดไป อลังการไปแล้วช่วยอะไรบ้างเนี่ย อยากรู้จริงๆโอเค สมมุติว่าผมอยากได้แบบนี้ เดี๋ยวแบบนี้ แล้วไม่ใส่เลย ทรงผมครับมีให้เลือกมากมายหลายสีสันนะทรงผม โอ้ ผมชอบผู้หญิงผมยาวนะ อย่างนี้ก็ใช้ได้ อย่างเงี้ยเหมือนคุณนายเลย <laughs> เหมือนดี เหมือนดี ถ้าแต่คุณนายผมสีข้างตรงนี้จะปิดหูไปเลยจะไม่เห็นหูเอาหูเอาผมเหมือนกันเอาผมสีขาวผมชอบผู้หญิงผมขาวนะฮะ ใบหน้า โอ้หน้าตาบ้องแบวดี สีผิว โอ้โหเผือกเลย เดิมเนี่ยดวงแววตาโอ้มีให้เลือกมีดอกจันมีเนี่ยสังสาระไหมวะสังสาระมีไหม ไม่มีเว้ยไม่มีสังสาระ ตาสีฟ้าแล้วตาสีฟ้า ฟ้านี่ก็ฟ้าเกินรอยสักเอามาทำอะไรวะ โปสเตอร์มาแปะโอ้ไม่ต้องมีก็ได้ โอ้เอามาทำไมวะเนี่ยโอ้หนักเข้าไปใหญ่ เอาเข้าไป โอ้ยนี่ก็น่ารักไปอีกแบบนึงแลดูเหมือนชนเผ่าเลยไม่รู้ดิ โอ้นี่ hard rock มาเลยเดียว โอ้เราใส่มงกุฎอย่างนี้แลดูขลังดีชมพูทั้งหน้าผากแต่ทรงผมหน้าม้าเจ๊แกปิดหมดแล้ว <laughs> ผมเรียกว่าคุณนายแล้วกัน รูปร่างโอ้ขนาดส่วนสูง โอเคแบบตอนนี้แต่ผมเอาแบบเดิมดีกว่า เดี๋ยวส่วนสูงเอาเตี้ยๆหน่อยเตี้ยๆหน่อยชอบเตี้ยๆชอบเตี้ยๆขนาดตัวเตี้ยๆเหมือนชอบผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ <laughs> ตั้งชื่อผมตั้งชื่ออะไรก็ได้นะเพราะว่ายังเป็นโค้ดเบต้าอยู่ The Aura The Aura โอเค ตรวจสอบชื่อก่อนสามารถใช้ได้นะฮะยืนยันการสร้างตัวละครนี้ใช่ไหม สร้างเบย อันนี้อาจจะเป็นบั๊กก็ได้ครับ เพราะว่ามันยังโอเคก็ยังโอเคอยู่นะครับเท่านี้ก็เราก็จะสามารถสร้างอาชีพนะสร้างตัวละครมาได้1ตัวนะครับซึ่งสังเกตฮะผมมีตัวละครตัวหนึ่งนะชื่อ The Eve นะฮะอยู่ข้างบน ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นการสร้างขั้นพื้นฐานนะคุณจะ พอถึงเวลาจริงๆคุณก็จะสับสนส่วน บาง quest ที่สับสนหรืองงผ่านไม่ได้นะครับแอดมินเพจ EOS นี่ได้ทำการโพสต์บาง quest ไว้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงแน่นอนว่าเฮ้ย quest นี้ผ่านยังไงอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาโพสต์ไปแล้วนะไม่ต้องห่วง อันนี้ผมจะไปเล่นฝั่งข้างบนให้ดูแล้วกันนะครับเลเวล15แล้ว ก็ถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปนี้ก็ผมก็คงจะนั่นแหละคงจะมันอาจจะคงเปิดจริงไปแล้วล่ะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อเปิดเทอมแล้วไงครับก็นะฮะ เดี๋ยวกด F บางทีแผนที่มันก็กว้างไปนะ เนี่ยซูมไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยตรงนี้ดูรู้เรื่องกว่าเยอะเลย โอเคครับ โอเคครับมันมีระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับจริงๆ แต่ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือ สัตว์เลี้ยงมีหน้าที่อย่างเดียวคือเก็บของให้เรานะฮะโดยคุณนายของเรามีสัตว์เลี้ยงชื่อออร่านะ <laughs> ชื่อเหมือนตัวเมื่อกี้เลยฮะ โอเค เครื่องหมายเหมือนเกมปกติทั่วไปครับเครื่องหมายตกใจคือมี quest นะฮะ ซึ่งสำหรับเกมนี้ ก็จะมีเพิ่มระบบ soul และระบบอาหารที่แปลกตานะที่แปลกตาไปเหมือนเกมอื่นระบบ soul กับระบบเพิ่มเลือดนะฮะ เกมนี้เวลาเราตีมอนหรือแทงมอนเนี่ยนะ อย่างเช่นผมจะทำนี้สมมติว่าผมเคลียร์ตัวเนี้ยเคลียร์นะ เดี๋ยวผมจะรอให้มันดูแล้วเฉยๆเราจะไม่ตัวเราจะไม่ตีอย่างเช่นเลือดเราลดใช่ไหมครับแต่เลือดเราจะไม่เพิ่มนะฮะ แต่เลือดเราจะเพิ่มเมื่อตอนที่เลือดเราจะเพิ่มเองอัตโนมัตินะครับแต่จะเพิ่มเมื่อตอนที่เราฆ่ามอนเสร็จแล้วหรือไม่มีการต่อสู้นะครับเพิ่ม2เพิ่ม2เพิ่ม2โดยอัตราการเพิ่มเลือดของเกมนี้ขึ้นอยู่กับของที่เราใส่นะฮะว่าเราใส่ของ option แบบไหนยังไงยังไงเพิ่มเลือดยังไงนะฮะมันก็จะเพิ่มเริ่มตามที่เราใส่ option ไว้นะฮะโดยถ้าเกิดไม่มีการต่อสู้เลือดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะพวกพลังเวทพวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดขวดยาอะไรพวกนี้คือเอาไว้สำหรับแทงบอสอะไรประมาณนั้นแบบเวลาสำคัญสำคัญแบบจวนตัวจริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับ พวกส่วนเราจะรู้ได้ไงว่ามอนตัวไหนเราจะต้องการฆ่านะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้นะครับ ผมมี skill หยุดครับ ชิบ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 หายชิบหาย มันบางตัวนะครับสามารถปล่อยลูกกระจอกออกมาได้เลยนะฮะ ให้ฉันระวังด้วยนะ skill บาง skill ไม่แทบไม่ได้ใช้พลังเวทเลยนะฮะ สำหรับสายอาชีพนี้นะตอนนี้ผมจะพูดเรื่องสายอาชีพนี้ไปก่อนหรือเวลาเปิดตัวเกมจริงๆแล้วผมจะถ้าเกิดมันทำได้ผมก็จะ พวกแนะนำสายอาชีพอื่นนะฮะ ส่วนถ้าเกิดใครถามหาพวกเกมนายพล 2,000 หนูก็ รอไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมติดเกมนี้อยู่ อีกอย่างหนึ่งเกมนั้น มันจะเข้าเล่นตอนไหนเนี่ย เพราะว่าผม มันเครียดไงครับ คือเครียดจากการเรียนไม่พอต้องเครียดกับไอ้ นายพล 2,000 หนูนี่อีกนะฮะ ต่อไป ระบบการเพิ่มเลือด ของเพิ่มเลือดนะครับอย่างเช่นผ้าพันแผลอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนขวดน้ำยานะครับผ้าพันแผลพวกนี้คือ เวลาเรา เสียเราบาดเจ็บเนี่ย ขวดยาเราคลิกใช้เลือดจะเพิ่มทันทีแต่ผ้าพันแผลเนี่ยเราต้อง เราถ้าเกิดจะใช้ให้มันเห็นประโยชน์จริงๆเราต้องใช้ตอนที่มัน ตอนที่เราไม่ได้ต่อสู้แล้วอ่ะ คือตอนนั้นอ่ะคืออย่างเช่นตอนนี้ใช่ไหมผมกำลังโดนแทงอยู่ เรื่องผมก็ลดเรื่อยๆพยายามรักษาระยะห่าง คือแบบอารมณ์ประมาณว่าตายแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็พยายามนะแล้วถ้าเกิดเรากดใช้ทันทีอะไรประมาณนี้ มอนเนี่ยสามารถขัดขวางการเพิ่มเลือดของเราได้นะครับเพราะฉะนั้น การใช้ระหว่างที่แทงบอสหรือแทงมอนอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรของมันนะ สมมติผมเลือกใช้มันก็จะมีเวลาระยะเวลาโดยเลือดจะเพิ่มเร็วขึ้นนะฮะ โอเคเลือดจะเพิ่มเร็วขึ้น ทำให้ระยะเวลาการใช้เนี่ยดีขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเพิ่มเลือดขนาดแทงบอล ให้ใช้ เพิ่มเลือดขนาดแทงมอนนะฮะให้ใช้ขวดน้ำยาจะดีกว่านะครับแล้วตัวเกมมีเพิ่มระบบ อาหารนะฮะ สังเกตช่องนี้ครับ เป็นช่องที่แสดงค่าของนะอาหารนะฮะ คืออาหารสำหรับเกมนี้ไม่ใช่ว่าเหมือนเกมอื่นๆนะคือกินอาหารเลือดเพิ่มไม่ใช่นะเกมนี้คือจะเพิ่มพวกอารมณ์ประมาณว่าการเพิ่มความเร็วในการโจมตีหรืออะไรพวกนี้นะครับคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเราหิวข้าวเราไปทำเหมือนเราหิวข้าวเราไปเรียน เราจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรประมาณนั้นคือเกมนี้จะอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ แต่อันนี้คือจะตีน้อยลงอันนี้แค่เพิ่มสมมุติว่าผมมีอาหารอยู่สักประมาณ4ชิ้น ผมจะเพิ่มผมกินเข้าไป มันก็จะเต็มละมันจะเพิ่มอะไรแล้วแต่เพิ่มเพิ่มการเพิ่มเลือดไปอีก 2% เพิ่ม AG อีก 2% อะไรประมาณนั้นนะครับมันจะเพิ่มพวกประมาณนั้น เข้าไปนะครับ เลเวลเกมนี้ก็จะเพิ่มตามจำนวนนะฮะ แต่ที่ผมเล่นนี่คือจะเน้นการโจมตีเป็นหลักนะครับ skill ที่ผมใช้ส่วนใหญ่ที่เลือกสายนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่า อารมณ์สายโจมตีเป็นหลักนะครับ skill พวกนี้ผมแนะนำถ้าเกิดคุณเล่นแล้วนะผมแนะนำให้คุณศึกษามาให้ดีก่อนที่จะเลือกแต่ละ skill เพราะอย่างสังเกตครับ2/2เนี่ยนะ2/2/2 คือ เราเลือกได้แค่2 skill ต่อ choice นะครับ เราไม่สามารถเลือกได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นคุณคิดดีๆก่อนที่จะเลือกนะครับ โอเคมีอะไรต่ออีกไหม ตอนนี้ผมก็เล่น quest จบละ ตอนนี้ก็อันนี้อาจจะมีสาระไปหน่อยไม่อาจจะไม่มีติดตลกติดฮานะครับ เกมนี้ ระบบคืนชีพ
잠깐 이야기 좀 할까요?
ก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่ก็ปกติครับคืนชีพหน้าด้านอะไรว่ากันไป แต่เกมนี้มีพากย์ไทยด้วยนะ พวกแนะนำพวกนี้ผมสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ดูนะดู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ EOS
นี่มีพากย์ไทยอะไรเนี่ยครับ คือสมัยนี้เกมแบบนี้มันเกมที่พากย์ไทยแบบนี้มันไม่ค่อยมีแล้วไงครับอย่างใน World of Tanks มันก็จะนะ ยิงไม่เข้าอะไรพวกนั้นมันก็จะ แค่นั้นสบายเซ็งๆไปนะ ก็ ว่าไปอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้ quest แต่รู้สึกเหมือนระบบฉายานี่จะหายากนะฮะก็ผมลงดันไปรอบนึงแล้วดันนั้นยากมากก็ยังไม่ได้ฉายาอยู่แต่ดันนี่จะได้ของคุ้ม แต่ดัน monster ธรรมดาธรรมดาบางตัวนะครับเก่งกว่าบอสอีกนะฮะ ผมตายมาหลายรอบเพราะ monster ธรรมดาโดนลุมตายนะบอสเดี่ยวๆมาโอ้โหสบายเลยแต่ monster ธรรมดามาตัวหนึ่งนี่โอ้โหผมตายคาดันเลยโอเคเดี๋ยวเล่น quest นี้จบแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแนะนำแล้วมั้ง โซลืมไปเลยโซนี่นะครับมันจะเพิ่มตามที่นี่อย่างเช่นผมเลือกเป็นสีแดงใช่ไหมครับ โดยอัตราการโดยที่เราเลือกเนี่ยอย่างผมเลือกเป็นสีแดงเนี่ยโดยที่สิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอันนี้ครับ เนี่ยว่าคุณ อัพอะไร พวกนี้อย่างของผมเนี่ยเลือกสีแดงเพราะมันจะเพิ่มพลังการโจมตีการไล่เวทความเร็วในการไล่เวทเพิ่มขึ้นอะไรนะค่าประสบการณ์ของตัวละครเพิ่มขึ้น 20% อะไรประมาณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกอะไรพอถึงเวลาปุ๊บเวลาคุณฆ่ามอนไปเรื่อยๆฆ่ามอนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสะสมไว้ของผมจะสะสมถึง4อันอะไรประมาณนั้นนะครับพอคุณกดใช้มันใช้อย่างต่ำสักประมาณ30วิหรือ20วิขึ้นอยู่กับว่าคุณเก็บคุณค่าไอ้พวกนั้นแล้วเก็บรักษา item ไอ้สิ่งที่ดูดมาจากมอนได้มากเท่าไหร่นะครับโอ้ quest นี้คาบให้กำจัดนี่เหรอ โอเค โดยโซเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากมายหลายสีสันนะครับตามไปเฉดสีตามดูคนขบวนการเรนเจอร์เลยนะ <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วเว้ย แพ้ตีเจอบอสเลยนะ มา บางครั้งมันก็มี skill โหดๆนะ ตีธรรมดาก็ติดที่เขาได้นี่ที่ข้อ103เสร็จสิ้นนะฮะ ที่ผมกดใช้ skill นี้คือจะให้ศัตรูตีเราเป็นศูนย์นะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนเราติดอมตะสักนิดนึงนะฮะ ก็แล้วไป เกมนี้ก็สนุกสนุกบ้างนะฮะก็เล่นฆ่าเวลาได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้คงจะจบการแนะนำไปแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ไปที่หน้าเว็บเองเลย Google ใช้เป็นนะฮะ <laughs> ไม่ต้องมาขอเว็บใต้ลิงนะฮะโอเคครับเล่นท่าเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคครับจบการแนะนำเพียงนี้ครับ